สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มาที่แอปนี้กันหน่อยนะคะสำหรับ TapCoin เอ่อรีวิวก็สักพักหนึ่งนะ บ่อยบ่อยประมาณนึง แล้วก็อัปเดตล่าสุดก็น่าจะหลายเดือนแล้ว ใครที่อยากหาเงินฟรีเข้า True Money Wallet จากการเล่นเกม ก็สามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ใต้ที่ใต้คลิปนะคะ TapCoin ตัวนี้เล่นได้เฉพาะ Android นะคะ ใครใช้ iOS อยู่ไม่สามารถเล่นได้ การหาคะแนนของ TapCoin ก็หาได้จากการดาวน์โหลดแอปพวกนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยดาวน์โหลดแอปพวกนี้มาเล่น แล้วก็เล่นตรงมินิเกมตรงนี้ ในมินิเกมเราสามารถเล่นได้โดยที่ไม่ต้องดาวน์โหลดแอป อ่า นี่นี่มีเกมเยอะอยู่นะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเกมที่ง่ายๆ เบาสมอง อันเนี้ยเล่นได้ นี่ตามนี้ ส่วนเมนูอื่นๆด้านล่าง นี่นะคะ แนะนำตรงนี้ก็ได้ กิจกรรมตรงนี้ก็ได้ กิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการล็อกอิน การหมุนวงล้อ การทำแบบสอบถาม และการกดติดตามแฟนเพจ Facebook อะไรของเขา นี่ประมาณนี้ นี่นะ ก็ประมาณนี้ หรือถ้าใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนก็เมนูข้างบนตรงนี้ก็ได้ นี่ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็เมนูของเขาหลักๆก็คือตามนี้ค่ะ ยังไงก็ลองเล่นดูนะคะ ลองสมัครดู เดี๋ยววันนี้จะสอนการถอนเงินให้นะคะ ในการถอนเงินของ TapCoin ถอนเข้า True Money Wallet ไม่เสียค่าธรรมเนียม ส่วนตัวของนุชถอนเริ่มต้นอยู่ที่สองร้อยบาท อ่า สองร้อยบาท และก็สูงสุดในการถอนจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ถ้าเป็นยอด สองร้อย กับ ห้าร้อย เราสามารถเติมเงินเข้ามือถือก็ได้ นี่เติมเงินเข้ามือถือก็ได้ แต่ถ้า หนึ่งพัน ก็คือถอนเข้า True Money Wallet อย่างเดียว เดี๋ยววันนี้จะสอนการถอนเงินอยู่ที่ สองร้อย บาท ในการถอนเงินของเขาไม่ยากนะคะ เพียงแค่เรากดที่เมนูถอน เสร็จแล้วเลือกจำนวนเงิน หลังจากนั้นกดที่คำว่าถอน สำหรับคนที่ถอนครั้งแรก ระบบอาจจะต้องมีการยืนยัน โอ ที พี ด้วย ก็ให้เราสังเกต โอ ที พี นิดนึง แล้วเราก็เอา โอ ที พี ที่ระบบเขาส่งให้อะมาใส่ แต่ว่าส่วนตัวของนุชถอนบ่อยแล้วก็เลยไม่ต้องใส่ โอ ที พี อ่า ทีนี้จักรยานยนต์ อ่า โอเค อ่า ประมาณนี้ เสร็จแล้วกดที่คำว่านำไปใช้ การแลกรับสำเร็จจะได้รับเงินภายใน หนึ่งถึงสาม วันทำการ เดี๋ยวพาไปดูบันทึกการถอน นี่นะคะ สถานะคือกำลังตรวจสอบ หลังจากนี้เราก็รอเงินเข้า ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับการถอนเงิน แอปนี้ถอนเงินไม่ยาก แล้วก็ตอนนี้ในแอป True Money Wallet มีแจ้งเตือนเข้ามาแล้วนะคะ นี่ มียอดเข้ามาแล้วนะคะ อยู่ที่ สองร้อย บาทจาก Player Max เดี๋ยวไปดูในแอป True Money Wallet นะคะ ว่ามันมียอดเข้าจริงไหม รายการ เนี่ยค่ะ จาก Player Max อยู่ที่ สองร้อย บาท ไม่ต้องลงทุนไม่เสียค่าธรรมเนียม กดถอนเงินแล้วก็รอไม่นานก็มียอดเข้า ใครที่ ใครที่ชอบแอปที่จ่ายดีจ่ายไวก็ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่แนะนำ ใครที่ ใครที่ชอบก็กดติดตามกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะพยายามหาวิธีการหาเงินออนไลน์ต่างๆมาลงให้ แต่ถ้าเราไม่ชอบเล่นเกมก็หน้าโปรไฟล์ก็มีวิธีการหาเงินออนไลน์อย่างอื่นนะคะ เราเลือกเอาว่าเราชอบแบบไหน เราชอบแบบไหนแล้วก็สมัครแบบนั้น ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการมาสอนการถอนเงินของแท็บคอยมาถอนเงินให้ดูมา เอ่อ มาทำคลิปให้เห็นว่ามันมียอดเงินเข้าจริงๆ เขาจ่ายเงินจริงๆ ใครที่อยากสมัครก็กดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ